ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับ สำหรับเกียร์ Paddle Shift
สวัสดีครับ เราอยู่กันที่สนามช้าง International Circuit นะครับ บุรีรัมย์ วันนี้เราอยู่ในรายการ Yamaha Blue Cool Championship สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งเราจัดกันต้นปีสนามแรกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าเจ้าตัว MT09 Y-AMT เนี่ยจะขับขี่ในสนามช้างเนี่ยได้มันและสนุกแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
มาทำการทดสอบกันนะครับว่า Y-AMT กับการขี่ในสนามเนี่ย จะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองมา change เกียร์ ในทางตรงที่ทำความเร็วสูงนะครับ ว่ามันจะ smooth มากน้อยแค่ไหน ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ เหมือนเราใช้เกียร์ปกติเลยนะครับ รถที่มี hand clutch ปกติ มาถึง sector สองนะครับโค้งห้า change เกียร์ได้อย่างนุ่มนวลนะครับ การเหยียบพักเท้านะครับ การเข้าเกียร์ในโค้งเนี่ยสามารถทำได้ดีเลยนะครับ การเปิดคันเร่งในโค้งนุ่มนวลนะครับ แล้วก็ การเข้าเกียร์ในโค้งนะครับ สามารถทำได้อย่างนุ่มนวลนะครับ ตามความเร็วที่ ลักษณะของโค้งนั้นๆ เรามาดูโค้งที่สองนะครับว่าการ change เกียร์ ที่จะเข้าโค้งใน อ่า องศาแคบๆเนี่ยทำได้ดีเลยนะครับ ออกโค้งไปเกียร์รวบนะครับ จากเกียร์หกหรือเกียร์สองเนี่ยสามารถทำได้อย่าง smooth เลยนะครับ เดินคันเร่งในโค้งสามของสนามนี้นะครับ เปิดออกโค้ง เข้าเกียร์สาม สี่ ห้า หก ขึ้นมาโค้งสี่นะครับ การจัดท่าการเข้าโค้งการเหยียบพักเท้าเนี่ยสามารถที่จะ จัดท่าได้ก่อนเลยนะครับ ไม่ต้องเอาขาลงไป เหยียบเกียร์เลยนะครับ การเข้าเกียร์ในโค้งนะครับ sector ที่สองจากเกียร์สูงลดลงมาเกียร์ต่ำทำได้ดีมากนะครับ เข้าสู่ทางตรงฝั่งเส้นชัย โค้งหนึ่งนะครับทำได้ดีนะครับ ลดเกียร์ลงมาได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ออกโค้งนะครับ smooth มากนะครับ การทำความเร็วทางตรง รถ ขับขี่ได้สนุกมากนะครับ Y-AMT ของเรา ไม่ต่าง จากเกียร์ ปกติเลย
ต้องขอขอบคุณนะครับ รายการ Yamaha Blue Cool Championship มากนะครับ ที่ให้เกียรติแล้วก็ ให้เรามา test นะครับ เจ้าตัว Y-AMT ในสนามนี้นะครับ การขับขี่เนี่ย Y-AMT เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ change เกียร์เข้าเกียร์ในโค้ง หรือว่า feeling การขับขี่เนี่ยไม่แตกต่างเลยนะครับ กับการขับขี่ รถเกียร์ปกตินะครับ ใครที่สนใจนะครับ เชิญได้ที่ Yamaha Rider Club ทั่วประเทศทั้ง สิบหก สาขานะครับ แล้วก็ไป test กันให้ได้นะครับ รับรองว่าจะติดใจแน่นอน วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ